แหวนพิรอดไพฑูรย์ฉลุลายฝังเพชรซี่ลูกโลกวงนี้ทองแท้ 90 ประดับเพชรไปด้วย 60 ตังค์น้ำหนักรวม 6.39 กรัม ขนาดของแหวนอยู่ที่ไซส์ 58 แหวนวงนี้เป็นแหวนงานเก่า ซึ่งฉลุลายสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นแหวนที่ใส่แล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวผู้สวมใส่ แหวนนี้พลอยทุกเม็ดคัดสรรมาอย่างดี มีความสวยงามและสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ต่อไปเป็นแหวนพิรอดเพชรซี่ลูกโลก ซึ่งจะประดับเพชรซี่ลูกโลกเม็ดละ 20 ตังค์น้ำหนักรวม 7.18 กรัม ขนาดของแหวนอยู่ที่ไซส์ 59 แหวนเพชรซี่ลูกโลกวงนี้ฉลุลายสวยงาม และประดับด้วยเพชรที่ค่อนข้างเม็ดใหญ่ขาวสะอาดและไฟดี แหวนพิรอดนี้ใส่เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวผู้สวมใส่ ใส่แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ แหวนพิรอดนพเก้าฉลุลายฝังเพชรซี่ลูกโลก เม็ดนี้ประกอบไปด้วยพลอยมงคล 9 ชนิด รวมถึงเพชรซี่ลูกโลก เม็ดใหญ่ 1 เม็ด 50 ตังค์ ขนาดของแหวนอยู่ที่ไซส์ 54 การใส่แหวนพิรอดนพเก้านี้นิยมสวมใส่ด้วยความเชื่อว่าจะช่วยเรียกทรัพย์ให้กับผู้สวมใส่ให้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เสมอ และในตัวเรือนนี้ประกอบไปด้วยพลอยที่คัดสรรมาอย่างดี มีความสวยงามสภาพสมบูรณ์มากๆ ซึ่งแหวนวงนี้เป็นแหวนโดยฝีมือช่างทองรุ่นเก่า ฝีมือสวยงดงามมากๆค่ะ แหวนเพชรหัวใจประกอบไปด้วยเพชร 142 เม็ด 2.13 กะรัต น้ำหนักรวม 13.54 กรัม ขนาดแหวน 49 แหวนวงนี้ออกแบบดีไซน์มาสวยหรูมากๆ เพชรที่อยู่ในตัวเรือนค่อนข้างเล่นไฟสวยและไฟดี ตัวเรือนหนาแข็งแรงฉลุลายงดงามมากๆค่ะ แหวนทับทิมล้อมพลอยขาว ออกแบบดีไซน์มาเป็นรูปใบโพธิ์ทำจากตัวเรือนพิงโก 9K น้ำหนัก 6.6 กรัม ไซส์แหวนอยู่ที่ไซส์ 55 เป็นแหวนที่ฝังด้วยทับทิมใสไฟดีมากๆค่ะ ออกแบบดีไซน์มาสวยหรู นอกจากนี้ใบโพธิ์ยังเป็นเครื่องหมายของความร่มเย็นเป็นสุขและความสงบทางจิตใจ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการเครื่องประดับใส่ที่มีความหมาย แหวนเพชรชูเม็ด 1 กะรัต 12 ตังค์ น้ำ 97 น้ำหนักรวม 4.3 กรัม ไซส์แหวนไซส์ 50 แหวนวงนี้เป็นแหวนเพชรที่มีใบเซอร์ เหมาะกับใช้เป็นแหวนหมั้น หรือเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการใส่แหวนเพชรชูเม็ดเดียวๆ แหวนวงนี้เพชรค่อนข้างสวยและไฟดีมากๆค่ะ เรียบเก๋ดูดี แหวนมุกล้อมเพชร 18 เม็ด 1.02 กะรัต น้ำหนักรวม 10.3 กรัม ขนาดแหวน 51 แหวนมุกวงนี้เป็นแหวนมุกเซาซีสีทอง ออกแบบมาเรียบหรูดูดีและมีสง่าราศีมากๆค่ะ เหมาะกับคุณผู้หญิงที่อยากได้แหวนมุกสวยๆสักหนึ่งวง ไว้ใส่เพราะเรียบหรูใส่ง่ายมากๆค่ะ ต่อไปเป็นต่างหูพีมาโก ทำมาจากตัวเรือนทองคำแท้ 24K 99.99 คู่นี้เป็นงานแบรนด์พีมาโก งานสวยสภาพสมบูรณ์มากๆค่ะ แป้นทำมาจาก 14K นะคะ งานสภาพสมบูรณ์โลโก้ชัด ต่างหูทับทิมพม่าล้อมเพชร 24 เม็ด 96 ตังค์ น้ำหนัก 4.4 กรัม คู่นี้เป็นต่างหูทับทิมพม่าเจียระไนล้อมเพชร สีหวานสวยและไฟดีมากๆค่ะ กำไล 12 ราศี goldmaster ทำมาจากตัวเรือน 24K และ 14K วงนี้นะคะ เป็นงานมือสองที่สภาพสมบูรณ์เหมือนใหม่มากๆ ลักษณะกำไลเป็นกำไลตัว C นะคะ นอกจากนี้กำไลวงนี้ยังมีกล่องมีการ์ดและมีอุปกรณ์อื่นๆมาให้พร้อมด้วยค่ะ อุปกรณ์ค่อนข้างครบทั้งกระเป๋าทั้งใบการันตีเดิมมาพร้อมเลยค่ะ วงนี้นะลูกค้าเป็นกำไลที่สภาพสมบูรณ์มากๆ ต่อไปเป็นสร้อยข้อมือหยกตุ้งติ้งกิมตุ้ง ทำมาจากตัวเรือนพิงโก 9K น้ำหนัก 8.66 กรัมนะคะ หยกนี้เป็นหยกพม่าไทยเอ หยกสวยสีงามมากๆค่ะ สร้อยข้อมือไพลินล้อมเพชรนี้เป็นตัวเรือนงานเก่าโบราณ เป็นตัวเรือนงานเค2สีเพชร1กะรัต เส้นนี้เป็นสร้อยข้อมือไพลินการเผาเก่า มีใบเซอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อย เป็นงานเก่ามากสวยคลาสสิกมากๆค่ะ ตัวล็อกมีความแข็งแรงแน่น2ชั้น จี้พระพิฆเนศกรอบทองดอกไม้ประดับเพชร 17 ตังค์และ 10 ตังค์ น้ำหนักรวม 20.2 กรัม ตัวเรือนนี้ทำมาจากตัวเรือนทองคำแท้ 14K ออกแบบมาได้สวยหวานมากๆค่ะ ด้านหลังฉลุลายสวยงาม เส้นนี้เป็นสร้อยคอพีมาโกทองคำแท้ 24K หรือว่า 99.99 น้ำหนัก 5.1 กรัม เส้นนี้นะคะจะมีใบรับรองของพีมาโกให้ลูกค้าด้วย 1 ใบค่ะ เป็นตัวเรือนทองคำแท้สภาพสมบูรณ์มากๆค่ะ ต่อไปเป็นสร้อยคอหยกกิมตุ้งทองคำแท้ 18K น้ำหนักรวม 13.7 กรัม เส้นนี้ยาว 20 นิ้ว ในเส้นนี้ลูกค้าก็จะมีประกอบไปด้วยลายเหรียญจีน ลายกิมตุ้ง และหยกค่อนข้างหลากหลายสี ทั้งหยกสีน้ำผึ้งหยกม่วง และหยกเขียวไทเอหมดเลยค่ะทุกคน งานสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ต่อไปเป็นสร้อยคอลูกไม้ปลายมือ3สี ชิ้นนี้เป็นงานเก่ามาก ตัวเรือนทำมาจากตัวเรือนทองคำแท้ 90 และประดับพลอยทับทิมมรกตและเพชรซีกนะคะ เส้นนี้เป็นการไล่ลูกไม้ปลายมือจากเล็กไปหาใหญ่ได้สวยงามมากๆค่ะ งานน่ารักมากๆ และตัวเรือนเป็นตัวเรือนทองคำแท้สวยสภาพสมบูรณ์มากค่ะ ส่วนช่องทางการติดต่อของทางร้านก็จะมีทั้งใน Facebook IG และลูกค้าสามารถโทรติดต่อได้ค่ะ ฝากไปกดติดตามเพจแล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ